สวัสดีครับเพื่อนผู้รับใช้ วันนี้อยากจะมานำเสนอหนังสือนะครับที่ชื่อว่าพระจอมปลอมซึ่งเขียนโดยอาจารย์ทิโมธีคินเลอร์นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับมีเนื้อหาที่สำคัญที่พูดถึง คนเรานะครับจะมีพระจอมปลอมอยู่ในชีวิตหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องครอบครัวอำนาจหรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับซึ่งยกตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้นะครับที่จะพูดถึงเรื่องของอับราฮัมนะครับที่ได้ให้ความรักกับลูกชายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย อับราฮัมนะครับจะมีศูนย์กลางที่อยู่ที่พระเจ้านะครับแต่หลังจากที่มีลูกชายที่ชื่อว่าอิสอัคแล้วเนี่ยครับจะให้ความสำคัญกับลูกชายซึ่งถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นพระจอมปลอมในชีวิตของอับราฮัมเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้จะเป็นที่หนุนใจเราในขณะที่เราดำเนินชีวิตในประจำวันของเราหรือเรากำลังติดตามพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้านะครับเราจะมีสิ่งต่างๆมากมายที่อาจจะเป็นเหมือนกับพระจอมปลอมในชีวิตของเราก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเราทุกคนแล้วก็ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็น สิ่งที่หนุนใจเราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อที่จะเน้นย้ำว่า พระที่แท้จริงของเรามีเพียงองค์เดียวคือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่และพระเจ้าที่อยู่กับเราฉะนั้นอยากจะหนุนใจให้เราได้อ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ